ระยะทาง ห้าสิบสอง กิโลครับสำหรับนักปั่นจักรยานเสือภูเขาไทยแลนด์โอเพ่นรุ่นใหญ่บรรดานักกีฬานำรถจักรยานไปติดทรานสปอนเดอร์ครับ น้องๆกีฬาน้องๆนักกีฬาฟุตบอลนะครับเมื่อวานนี้ผู้ช่วย
เดี๋ยวนี้คุยต้องเกาะรถด้วยนะเพราะทรงตัวไม่ดี แฟบอยู่ไหน
เอ็นสบายดีนะ ไม่ค่อยออกเลยนะ
ผมดูผมดูในในนั้นเห็นลุงผมขี่ขี่รถยนต์ตามมาขากลับ
โอ้โห ถ้าออกก็ไม่ออกเลยเดี๋ยวนี้เขาไม่เป็นอะไรก็ไม่ต้องเขาไม่
ไปที่ไหนก็เจ๊ออกหน้าปั่นไม่ทันเจ๊ เหมือนปั่นไม่ได้การผมตามไม่มีท้ายจะรถชนกันตายหา
นี่คืออะไรที่สองที่
ก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยเยอะ
ต่อว่านี่นี่คนนี่ต่อจะได้เรียงเนี่ยจะว่าสิบต่ออ่าบอกกล้องหน่อยบอกกล้องหน่อย ใส่ทับไปเลย
เขาเปลี่ยนไปหมด
ใส่ทับที่
เขาไปถึงที่รถเขา
แต่ไม่ต้องไม่ต้องรูดซิปสวย
เจ๊เอาเต็มหน้านะอย่าครึ่งหน้านะ
ไลค์แล้วเลยนะครับสามสองหนึ่ง
เอาเต็มหน้านะครับเต็มหน้า
สวัสดีครับ
ต้องมี
สี่สิบสาม สี่สิบสามชื่อคุณประสุข
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ด้านขวากับด้านกลางนะครับผู้ใหญ่อยู่ด้านขวากับกลาง ซ้ายต่อไปเลยต่อไปเลยแล้วตรงเข้ามา
เราเราไม่ได้เข้าทางนี้
บรรยากาศดีจริงๆครับนะ การแข่งขันไปด้วยกันครับเอาแต่ใครโบกมืองวดนี้ขอให้เจอเต็มๆนะครับ
ส
วัสดีครับเปิดครับอ้าววันนี้พี่อามาแล้ว
สวัสดีครับ
ชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
อยู่บรรยากาศในช่วงของโอลิมปิกเกมครับ วันนี้คุณจายอังสุธาสาวิทครับ ประธานถวายพิธีเปิดกลวยดอกไม้ พร้อมกล่าว
ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท พร้อมด้วยประสบนิกรชาวจังหวัดชัยนาท ที่ได้มาพร้อมกันณที่นี้ขัน จักรยานเสือภูเขาทางเรียบ ไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสี่ เดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จบุรพมหากษัตริย์ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ และอุปัทวะมีแผ่ไพศาล ทรงสถิตเป็นร่มโพธิ์ทองของปวงชนชาวไทย
คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์การแข่งขันครั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชทานมาจากทั่วภูมิภาคของประเทศมาเข้าร่วมแข่งขันในวันนี้มากกว่า สามร้อย คน สำหรับเส้นทางแข่งขันจะใช้เส้น
คุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าถ้วยรางวัลการแข่งขันให้แก่นักกีฬาที่ชนะเลิศ นอกจากนี้ เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และ สร้างความปรองดองของประชาชนในชาติ ใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการนำร้านค้าก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีแห่ง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า หนุ่มกันณที่นี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ทานสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีทรงปั่นจักรยานครับที่บริเวณบึงสีไฟจังหวัดพิจิตรครับโดยแสดงถึงมิตรภาพที่แสนอบอุ่นครับที่สมาคมได้รับตั้งแต่วินาทีแรกที่มาเยือนจังหวัดชัยนาท สนามแรกที่กำแพงที่พิจิตรครับบึงสีไฟสนามที่ผ่านมาเป็นจังหวัดกำแพงเพชรครับอุทยานแห่งชาติขอครับและโลกขอบคุณครับที่วันนี้ท่านกรุณาเสียสละเวลาให้เกียรติมาเป็นประธานใน ที่ทำการปกครอง สำนักงานส่งเสริมการปกครอง อำเภอมโน
แกล้งเลยได้ปะ
สถานีตำรวจภูธร และสำนักงานการท่านผู้มีเกียรติครับ คงไม่มีอะไรมากกว่าหน่วยงานครับ วันนี้ชาวจังหวัดชัยนาทพร้อมแล้วครับที่จะก่อนที่ไปส่งนักกีฬาสาม สอง หนึ่งเฮ้
ใครว่ากล้องนี้กล้องนี้
แกเขย่าเยอะเกิน
ได้ค่ะ
จะให้สัญญาณนะครับกด
เยอะเกินเหรอ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ สี่สิบห้าสิบโลไป เลือกนี่เลย เลือกกี่โลสิบสิบกว่าโลสิบสองสิบสี่นี่แหละ อุ้ยนี่ไงโหจี้ตะโหจี้กันจัด
ชิว ชิว ชิวมากนะคะ ชิวมากนะคะ
โอ้โห อุ้ยโอ้โหแซงกันท้ายอ่า อ๋อมันไม่มีผลเลยนี่หว่านี่มัน
ตามที่กันมองหลังอีก
โอ้โห โอ้โห
ลืมไปเลยครับสนามทางเรียบแบบนี้ ที่ภูเรือ จะโดนเขาหลอกหรือจะแอร์พอร์ตที่เชียงใหม่ และชิงแชมป์ภาคจังหวัดเชียงใหม่ที่เชียงใหม่
น้ำกินไหม
ด้านหลังค่ะด้านหลังค่ะด้านหลังค่ะ
ก่อนไปก่อนไปไปก่อน น้ำหนักสุดท้ายป่ะ ฮะ
นิ่งๆกัน ไม่เห็นไม่ผมก็กะเออจะมีคนยกมาสักสองคันไง
มา จะถึงจะถึงเบาจะถึงจะถึงเบา
เหรอโถเจอชาคิดอ้าวตายนี่ก็หมดมาปาดซ้าย
สิบมาแล้ว
เลยชะลอนิดนึง
เอ้าพี่โจโจที่สองก่อน
ยาแก้วหานาม สุรัชยาวงพันธ์ศิรพัฒน์สอนศรีสวัยมาครับพร้อมที่จะให้การต้อนรับคุณแล้ว วันนี้เป็นของทุกๆคนนะครับไม่เกี่ยวกับห้าอันดับนะครับ นักกีฬาไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมกับรับคนโดนทุกคันส่วนใครได้รับห้าอันดับก็จะเป็น
ป่าเมื่อกี้นวลพันธ์
double นะครับจะเป็น double bonus ทาสมุทรสงคราม นี้กำลังสร้างนักกีฬาพร้อมกับการ พัฒนา มีคุณพ่อคุณแม่มีครอบครัวมีสถาบันการศึกษาคมครับโอ้โหวันนี้มาทั้งชุมพรมาทั้งสุราษฎร์เลยครับ นี่คือคนรุ่นใหม่ครับ คนรู้ใจ ดอท คอม ครับ ลูกหลานของคนชัยนาท พื้นเพนะครับเติบโตอยู่ที่นี่ครับปัจจุบันก็ไปศึกษาเราเรียนได้รับทุนการศึกษาจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครครับ เก่งทั้งจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็หันมาปั่น กับบรรยากาศแห่งความสุขที่เกิดขึ้นที่นี่ครับฝันให้ไกลไปให้ถึงและทำให้ได้ครับ ขอแสดงความยินดีต่อไปเป็นการมอบรางวัลให้กับนักกีฬารุ่นสิบปีชายทำให้เขานั้นมีการพัฒนาการแล้วก็เก่งอย่างนี้แหละครับวันนี้ณัชพลวรรณศรีครับ รางวัลอันดับที่สี่เด็กชายธนกิจอานอ่อนมีคุณพ่อมีคุณแม่ครับในการสนับสนุนและทีมงานจากเนินนุ่มเชียงใหม่ เติบโตมาจากสายดีไหมครับอาจารย์แดงครับจักริดทองอ่อนครับ วันนี้นฤปกรณ์เดินทางมา กับสาย เมลเทนไบค์หรือสีครับ เชียงใหม่มาทีเดียวธนบัตร เอาละครับวันเวลาเขาเดินทางมาถึงแล้วท่านผู้ชมครับ ครับอ่า ใครบอกว่าตัวเล็กชนะไม่ได้ผมไม่เชื่อครับนี่แหละครับจะตัวเล็กจะตัวใหญ่ครับฝีมือล้วนๆครับธรรมดาครับ โอ้ เด็กๆของผมนั้นเก่งเหลือเกินครับ นอกสนามเป็นเพื่อนกันครับในเส้นทางการแข่งขัน เป็น creator ด้วยนะครับ ผมเป็น เอฟ ซี ติดตามผู้เป็น generation ที่เท่าไหร่ไม่ทราบครับรู้อย่างเดียวแม่กิมไลนั้นขนมหวานที่เพชรบุรีครับ ที่ภาคสนาม pump track ครับมีเพื่อนๆปั่นกันหลายคนมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอย่างนี้อนาคตรุ่งแน่นอน ครับ ผมไม่ต้องบอกครับ ไปแข่งพิจิตรไปแข่งบึงสีไฟบ่อยๆครับวันนี้ผมไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยมือไปง่ายๆครับ มาแล้วแม่ใจจ๋า โอ้ย เอฟ ซี อื้ออึงตึงมโหฬารล้านแปด นี่คือยินดีด้วยปนกรพงศิริ ครับ
เฮ้ยหันข้างไม่เกี่ยวเข้ากล้องดิ
เอฟซี บอกว่ายิ้มหน่อยครับนะเสร็จสิ้น
เอาเฮ้
ส่งใจและพัฒนาการไปเรื่อยๆครับกนกกรครับวันนี้คุณทำได้ดีมาก
ใครจะเชื่อว่าเอ็งรุ่นสิบสองปี
ผมชอบทีมนี้ครับ คุณครูผู้ปกครองนะครับอายุเพิ่งจะสิบเอ็ดปีเท่านั้นเองครับ เส้นทางการกีฬาจักรยานของเธอนั้นนะครับ ปั่นมาโดยตลอดครับตั้งแต่อายุนะครับ เจ็ดแปด ปีเท่านั้นเองครับ เป็นสาย บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับที่มีคุณแม่นะครับใหม่เจ้า เป็นนักกีฬาที่บอกได้เลยครับอายุสิบสองปีสำหรับน้องฟิวนั้นโอ้ใจเธอแข็งแรงมากทั้งห้าอันดับครับ เรียบไทยแลนด์โอเพ่นอันดับห้า นายสุชาติชัยชาติครับ ถือว่ามาใหม่ครับ แล้วก็ทีมงานเป็นผลงานแฮนด์เมดหนึ่งเดียวในโลกครับจักรยานไม้ไผ่นเงาะราชบุรี ทำได้ดีครับที่อุทยานแห่งชาติคลองลาน รางวัลอันดับที่สาม รางวัลอันดับที่สอง แชมป์แชมป์แชมป์มอบให้กับอาสาสมัครทหารพรานภูวดลโคตรพรหม หนุ่มน้อยหน้ามนคนนครพนมครับเดินตามฝันของตัวเองครับ ปัจจุบันก็รับราชการในตำแหน่งอาสาสมัครทหารพรานภูวดลโคตรพรหมครับของคนที่ขี่ได้เร็วที่สุดครับในประเทศไทยจักรยานเสือภูเขาทางเรียบไทยแลนด์โอเพ่น รางวัลอันดับที่ห้าอำนาจ มีโอกาสเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยนำร่องไปเป็นช่างทีมชาติเป็นสตาฟโค้ชทีมชาติและก็ รับใช้หน่วยงานต้นสังกัดครับราชนาวีหรือทหารเรืออาจจะได้เจอน้องๆนะครับภาคอีสานของเรามาแข่งครับ วันนี้มาอีกหนึ่งดาวเด่นของ ขอนแก่นครับเกรียงไกรขันทองจากลาจักรยานนั้นมากกว่า ยี่สิบ ปีครับสำหรับหนุ่มคนนี้ครับ ยังคงรักษาอันดับตำแหน่งไว้ได้ดีครับเช่นเดียวกันแชมป์แชมป์ ไม่เคยห่างหายจากแท่นรับรางวัลไม่เคยห่างหายจากสนามการแข่งขันครับ ยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้ดี ประกาศ สี่สิบหก พิโลกอยู่ไหนเอ่ยครับเพื่อนๆรอรับรางวัลอยู่ครับณัฐกำแพงเพชร ซี เค อาร์ Cycling Team ครับ เทพครับล้างยันไส้ออสปรา กิติเชี่ยมากัน เรียกว่าให้กำลังกำลังใจกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวครับกับทีมนี้พี่รักครับณัฐนันท์ ฉันทวุฒิ แชมป์แชมป์แชมป์และแชมป์ตลอดกาลพิษณุโลก ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างเหนียวแน่นยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็คว้าเป็นแชมป์ประเทศไทยมานาน ครับท่านใดนักกีฬาท่านใดที่เก็บสาย heart rate ได้นะครับท่านพันครับเพราะว่าเป็นอุปกรณ์